สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาคมในเรื่องของความรักนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดนะครับซึ่งโดทำคลิปไว้ให้แล้วในเรื่องของช่วงเวลาแล้วก็ค่าดูอะไรต่างๆเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นที่ตามออกมาเนาะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Walk Pick a Card นะครับดวงรายไตรมาสที่เพิ่งทำเสร็จไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ดวงรายสัปดาห์นะครับก็กำลังอัพให้อยู่นะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทั้งสองช่องทางเลยนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เนาะเพราะโดก็จะแชร์ลิงก์ไปอยู่แล้วนะครับเราก็จะมีนิยายด้วยนะครับโดก็เขียนไว้นะครับแล้วก็คือเขียนไว้นานแล้วล่ะตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำนะครับยังไม่ค่อยมีเวลาปั่นเลยแต่คิดว่าในช่วงวันหยุดยาวของโดนะครับก็อาจจะได้เจอทุกท่านแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอไม่ค่อยเจอกันมานานเนาะอืมอาจจะมีเวลาให้กับช่องมากขึ้นนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับทั้งสองช่องทางเลยนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวสิงห์เนาะคนที่มีคู่คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไป หรือเพิ่งมีกรณีกันมานะ ดูเฟสแรกเฟสหลังโดยจะทำให้เอ่อทำสแตมป์ให้สำหรับคนโสดเนาะอืมเอ่อ ชาวสิงห์ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนาะ อืม ปัญหาหลายอย่างเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้รับการแก้ไข อืม แล้วมันเหมือนกับว่าหลายๆคนเนาะ ไม่ใช่หลายๆคนหลายๆคู่อ่ะ มี มีเหมือนกันในเรื่องของ คู่ที่เบาๆก่อนนะคู่ที่เบาๆมันเหมือนปัญหาจุกจิกอะไรกันเยอะอ่ะอืม มีเรื่องงานเข้ามาบางคู่ก็มีเรื่องความสัมพันธ์แทรกเข้ามาอืม ซึ่งถามว่า ทำอะไรไหมก็ไม่อืมอืม คู่ที่เบาๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ทัศนคติหรืออะไรบางอย่างเนาะอาจจะไม่ไม่ตรงไม่ตรงจิตไม่ตรงใจเท่าไหร่แล้วมันเหมือนกับว่าการ เหมือนพร้อมที่จะ ปะฉะดะกันตลอดอ่ะเออพร้อมที่จะ ไฟท์กันตลอดอ่ะ อืม เพราะปัญหามันแรงเหลือเกินในบางคู่ หนักจริงๆนะบางคู่หนักหนัก หนักทั้งเรื่องหลายๆอย่างเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่อง เรื่องงานก็แล้ว เรื่องเงินก็แล้ว หลายๆอย่างอะโดเห็นเยอะมากเลยอืมเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามนะสิบดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ก็หนักอยู่อืม มีทั้งเรื่องคำพูดมีทั้งเรื่อง ปัญหาเก่าๆเรื่องเก่าๆด้วยนะที่แบบบางทีมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีอืมประมาณนั้นเลย ช่วงกรกฎาเป็นยังไงบ้างเนาะ ใจร้อนสิครับ อืม โดยเฉพาะอาจจะเป็นฝั่งแฟนด้วยนะ ที่บางทีก็ หนักเหมือนกัน The Tower เลย อืม The Tower ในที่นี้คือ โอ้ อารมณ์ไม่ไม่ลงเลยนะ แล้ว ฝั่งที่ acting เป็นผู้ชายอะ ผู้ชายหรือ acting เป็นผู้ชายน่าจะน่าจะแรงสุดในบ้านเลย คือเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห มีทุกแบบอะคือดูแลนะ เหมือนกลับมาดูแลมากขึ้น แต่ก็ปรามหนักขึ้น ถ้าเป็นตัวชาวสิงห์เองอะอาจจะต้องระวังเนาะ เพราะบางทีคู่ครองเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายมากความที่มันทำให้แบบมันหนักในความสัมพันธ์นะแต่ถ้าเป็น มันเป็นถ้ามันเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าไงอะ ถ้าไม่ใช่ผู้ชายเนาะเขาก็อาจจะมี คือ ก็ฝั่งผู้หญิงอะเขาอาจจะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างควบคุมหรือ control เขาอยู่เหมือนกัน ต้องบอกก่อนเลย อืม อาจจะเป็นคุณพ่อเขาหรืออาจจะเป็น อีกบุคคลหนึ่งในความสัมพันธ์ อืม ประมาณนั้นเลย เอ่อ ต้นเดือนนะ ต้นเดือนนี้ก็ต้องบอกว่า อืม มีแน่ๆนะครับการที่แบบปกปิดปิดบังแล้วไม่พูดกันอะ ซึ่งถามว่า ฝั่งชาวสิงห์น่าจะรู้ด้วยว่าเกิดจากอะไร อืม เกิดจากการที่บางทีเขาไปมีเวลาให้คนอื่น หรือบางทีไปโฟกัสเรื่องอื่น จนบางทีก็ไม่ได้ใส่ใจ ชาวสิงห์ อืม ไม่ได้ใส่ใจชาวสิงห์เท่าที่ควร เท่าที่ควรจะเป็น อาจจะเป็นคุณพ่อเนาะ คุณพ่อที่บางทีอาจจะต้อง เขาอาจจะต้องไปโฟกัสไปดูแล หรือเป็นการที่ อีกบุคคลหนึ่งเลยอะที่เขาต้องต้องไป ซึ่งถามว่าตัวชาวสิงห์อะ รู้ รู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืม ว่า มันมีที่มาที่ไปอะของการที่เขาไม่ค่อยสม่ำเสมอประมาณนั้นเลย มีเบื่อนะ มีเบื่อในช่วงกลางเดือน แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าในคู่ปกติเนี่ยเรื่องงานมาก่อนเลยครับ งานเงินมาก่อน มาก่อนแน่นอน อืม แล้วมันเหมือนทำให้การมีเวลาให้กันอะมันน้อย อืม มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นเนาะ ในคู่ที่ไม่ปกติเลยก็ต้องบอกว่ามันมี คนกลางเนี่ยไม่เลือก อืม ไม่เลือก ซึ่งสร้างความอึดอัดให้เขาเองด้วยนะ ต้องบอกก่อนเลย สร้างความอึดอัดให้เขาเอง ซึ่ง ไม่ยอมปล่อยอ่ะ ไม่ปล่อย แล้วถามบางทีเขาก็เบื่อเองด้วยนะ เออ ถ้าไพ่เกิดขึ้นสลับกันยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ เพราะว่า แนวโน้มอ่ะ คือน้ำเวทน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักไปที่ชาวสิงห์ด้วยนะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวเขาหรืออาจจะเป็นไม่ใช่ตัวชาวสิงห์หรือเป็นตัวเขาเนี่ย ก็ก็บอกโดได้เนาะ ไพ่ก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้เนาะ ไปสลับกันเอาเองนะครับ อืม คิดว่าปลายเดือนน่าจะมีการ ตกลงอะไรบางอย่าง แรงเหมือนกันนะ แรงในเรื่องของคำพูดอะเออ แรงในเรื่องของคำพูดอะซึ่ง น้อยใจเลยแหละ พระโพงทีก็น้อยใจน้อยใจน้อยใจเลยแหละ มันทำให้ อืม บางทีชาวสิงห์ก็แบบเอออดไม่ไหว อยากไปต่อไม่ไปต่อบอกเราแล้วกัน อืมประมาณนั้นเลยอยากไปต่อไม่ไปต่อบอกเราแล้วกัน แต่เราเป็นคนไม่หวานนะอืม เราน้อยใจเราอึดอัดเราก็คาดหวังนะหรือบางทีเราไม่อยากเอาใจไปเยอะละอืม เพราะฉะนั้นถ้าจะไปต่อไม่ไปต่อต่อให้คุณอารมณ์ร้ายหรืออารมณ์ดีมาก็ ถ้าใช้ตรรกะ ตรรกะบางอย่างเขาเขาก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่เหมือนกับว่าถ้าแบบหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าเนี่ย อาจจะอยู่หรือจะไปก็บอกกันมาแล้วกันประมาณนั้นเลยอืม ก็ ใจเย็นๆเนาะ <laughs> เพราะเห็นเลยว่าหน้าไพ่แรงแรงทั้งคู่เลยอ่ะเออ ไม่ยอมอืม ต่อความยาวสาวความยืดกันอะงานเนี้ย ทั้งเดือนนะ ของแฟนเป็นยังไงบ้างเนาะ ช่วงต้นเดือนน่ะต้องบอกก่อนว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเขาก็ยัง อย่างที่บอกว่าหลายๆคู่อ่ะมันเป็นในเรื่องของการที่แบบอ่ะไปไปมาๆแต่ถามว่าถ้าเป็นฝั่งเขาที่ไปไปมาๆก็ต้องบอกว่าเขาก็อยู่ที่คุณนะเขาไม่ได้ไปไหนนะครับในช่วงต้นเดือนเนาะแต่พอต่อเข้ากลางเดือนนะเขาก็วิตกกังวลเนาะกับการที่บางทีอ่ะชาวสิงห์อ่ะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เขาหรือบางทีภาระงานหนักเหนื่อยอะไรเงี้ยมันก็เยอะแล้วบางทีอ่ะอยู่กันไปอ่ะมันเหมือนยิ่งอยู่ยิ่งเบื่อมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาก็กังวลนะไม่ใช่ในมุมของเขาก็ไม่กังวลนะไม่ใช่นะเขามีมีจุดที่แบบ คิดมากไปก่อนวิตกกังวลไปก่อนหรือบางทีมันอาจจะเป็นการที่บางทีเขาไปรับรู้ไปรับรู้อะไรบางอย่างมาซึ่งบางทีมัน ช่วงนี้เซนส์เขาก็ไม่ค่อยดีด้วยกับการที่แบบว่าต้องมานั่งเอาอกเอาใจคุณอะแล้วมันเหมือนกับแบบเอ๊ะฉันจะยังไงดีฉันจะสามารถทำอะไรให้มันความสัมพันธ์มันดีขึ้นได้ไหมประมาณนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนจะเห็นได้ได้ชัดมากนะครับว่าเขาอะพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้น คือเขา ลึกๆถามว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากหรอกไม่ได้อยากเลิกแต่บางทีเขาเก็บทรงอะอืมเก็บทรง ดุไปก่อน ดุไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองอย่างเงี้ยมันได้ด้วยเหรอ <laughs> ดุไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเนี่ยมันได้ด้วยเหรอคือพอดุไปแล้วมานั่งคิดทีหลังมานั่งเสียใจเสียดายทีหลังมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแล้วแบบแต่ถามว่าฝั่งเขาคิดไหมเขาไม่นะครับเขาดุไปก่อนเลย ดุไปก่อนแล้วมานั่งง้อทีหลังอะแล้วง้อก็แบบไม่หวานด้วยนะ ไม่หวานไม่หวานเอาซะเลย เออ หนักใจเนาะ <laughs> หนักใจนะถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆมันก็มันก็หนักหนักหน่วงเหมือนกันอืม คนโสดเนาะคนโสดอะ ไม่อยากให้รับ เข้ามาเหมือนอีกแล้ว อีกแล้วเลย หลายราศีมากที่แบบคนโสดช่วงเนี้ยเหมือนเจอ เจอแล้วต้องสแกนนานๆอ่ะ เออ เกือบหลายราศีเลยนะ ที่แบบคนโสดเนี่ยถ้ามีการเข้ามาเนี่ย อยากพัฒนานะ อยากพัฒนาพัฒนา แต่บางทีการที่อยากพัฒนากับเขาคือเขาค่อนข้าง คือดูดีๆแล้วกันว่าเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรอ่ะ เพราะเหมือนกับว่าเขาก็ไปไปมาๆอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ไปไหนเลย แล้วบางทีถ้าเรามีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาจีบเราพอเขาเห็นเราไม่โอเคอย่างเงี้ย เขาเริ่มมาแบบ เอ้ยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ จ้ะ แล้วปกติก็ไม่เห็นจะมาดำดูดำดูดีอะไรเลย แล้วอยู่ๆจะมาแบบเป็นอะไร อ่ะ ก็ถามตัวเองสิว่าเป็นอะไร <laughs> จริงไหมล่ะ เออ ก็ถามตัวเองหน่อยสิว่าตัวเองอะทำอะไรไว้อะ เออ ซึ่งถามว่าจริงๆลึกๆชาวสิงห์อะเบื่อนะ เบื่อมากเลยกับการที่แบบว่ามาแล้วก็มามาหายๆอะ ชาวสิงห์เป็นคนที่บางทีลึกๆอะชอบชอบคนที่แบบเช้าถึงเย็นถึงเหมือนกันนะ อืม ชอบคนที่แบบเช้าถึงเย็นถึงแล้ว ต้องต้องเต็มที่อ่ะ เออ แล้วเป็นคนไม่ชอบ action อะไรมากนะ แต่ถ้าอยู่กับเราคือ ถ้ามั่นใจว่าจะอยู่กับเราคือต้องเช้าถึงเย็นถึง ต้องถึงทุกเรื่อง ต้องเป๊ะ อืม ต้องเป๊ะ เพราะชาวสิงห์จริงๆ ทั้งคนโสดและคนมีคู่แหละ ลึกๆเป็นคนที่ perfectionist นะ ทั้งงาน และความรัก และความรับผิดชอบด้วย เออ แถมให้เลย เพราะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม จริง โดเห็นหลายคนแล้วนะที่เป็นชาวสิงห์อะ คือแบบเรื่องงานเรื่องเงินต้องเต็มอะ มาเต็ม เต็มที่ เป็นคนเต็มที่ เต็มสูบ เต็มสตรีมหมดเลย อืม เพราะอะไร มันเหมือนกับว่า อาจจะด้วย เราเห็นอะไรหลายๆอย่างเนาะของคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตอะ แล้วเราดันไป มันอาจจะทัดใจเขาอะ หรือบางทีมันด้วยสถานการณ์ชีวิตอะ มันทำให้เราต้อง ต้องเป๊ะ อืม เป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองนะครับ แต่พอเจอคนที่แบบ เหลาะแหละอะ เออ เหลาะแหละกับเรามา เราก็เหลาะแหละกลับได้เหมือนกันนะ <laughs> ประมาณนั้นเลย โสดที่มีคนเก่าเนาะ ที่นิ่งไปนี่ก็คือลำดับอยู่นะว่าจะพูดอะไรต่อ <laughs> เออ โสดที่มีคนเก่าอะ ช่วงนี้ ไม่รับ เพราะเราเบื่อ <laughs> ง่ายๆเลยครับ ไม่รับ เพราะเราเบื่อ อืม เราเบื่อกับหนังซ้ำ เราเบื่อกับหนังซ้ำ หนังอะไรเดิมๆที่แบบบางทีอะ เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องเข้ามาอะไรกับเรามากมายมากความไง แต่พอถึงเวลามาบ่อยๆอะ เมื่อมามาหายๆด้วยนะ เรื่องของเรื่องอะ มาแล้วก็มามาหายๆ ซึ่งมันทำให้เราเราเบื่อ เราเบื่อ เราเบื่อกับการที่แบบ ต้องมานั่งเอาใจ พอเอาใจลงไว้กับเขามาก คือเราก็ drop ไง drop ในที่นี้หมายถึงว่า drop ทางใจอ่ะ เออ เราเราก็ต้องมีกำแพงของเราเข้าใจใช่ไหมพอถึงเวลาแล้วเขาเข้ามาอ้าวพอถึงเวลาเอาหายไปอีกแล้วอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกเฮ้ยไม่เอา ถ้ามาแบบเนี้ยก็คือไม่เอา เพราะเราเราเราเวลาเรา drop อ่ะ มันไม่มีคน heal แล้วมันก็เลยทำให้เราเบื่อ เออ ประมาณนั้นเลย เข้าใจได้นะครับ <laughs> ต้องบอกก่อนเลยว่าเข้าใจได้ อืม มีพลังงานธาตุไหนบ้างเนี่ย อืม ระวังชาวธาตุลมและชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลระวัง เขาอาจจะเคลียร์อะไรเก่าๆยังไม่หมด ชาวธนู ชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกเท่านั้นเลยครับ อืม นอกนั้นก็ไม่มีละ โอเค ประมาณนี้ ให้ Oracle สี่ใบเนาะ อยากบอกอะไรบ้างเนาะ Battle of the Blue อย่างแรกก่อนเลยขอให้เคลียร์พลังงานดีๆนะครับเพราะทั้งคนโสดและคนมีคู่เลย ความเบื่อหน่ายความจุกจิก ความเป๊ะ ความอะไรก็ตามเนาะ ถ้ายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ขอให้เคลียร์ให้หมดนะครับ เพราะว่าหลายๆคู่มันเหมือนกับว่าเปราะบางมานักมามากแล้ว แล้วไหนจะปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขมาก่อนหน้านี้อีก อืม มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องต่อสู้กับสภาวะ ความอึดอัด ความไม่สบายอกสบายใจในความสัมพันธ์น่ะ ต้องเคลียร์ให้หมด เปิดใจคุยกันไหม อืม หรืออยู่ในมุมทวนของตัวเองกันดีแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย อาจจะต้องมีการพูดกันบ้างเนาะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ มันก็เหมือนมันจะยาวอะครับ งานนี้ยาวแน่ๆ เพราะว่า อย่างที่บอกอะไม่เปลี่ยนแล้วก็ไม่ไปด้วย แล้วก็ไม่ปล่อยด้วยนะ เดี๋ยวบางบางคู่หนักเข้าหนักมากๆ คือแบบไม่ปล่อยอะไรสักความสัมพันธ์เลย อืม หรือคนที่เข้ามาหาคุณสำหรับคนโสดอะมันก็เป็นอะไรที่แบบ ถ้า ถ้าคุณพร้อมเปิดใจอ่ะ คุณค่อยรับเข้ามา เออ เพราะมันเหมือนกับว่า คุณยังเบื่ออยู่ อืม เหมือนคุณไม่พร้อมเพราะคุณก็เบื่อ คุณเบื่อกับหนังซ้ำเนาะ อย่างที่ อย่างที่โดบอกเลยนะครับ Memory อืม ในบางเรื่องที่มันเป็น อันนี้อาจจะเด่นในเรื่องของคนโสดเนาะ โดยเฉพาะโสดที่มีคนเก่า ไม่ว่า แต่ขออนุญาตอ่านรวบแล้วกันสำหรับคนโสดและคนมีคู่เลย คือไม่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นยังไง เก็บเรื่องราวดีๆ นึกถึงโมเมนต์ของดีๆในช่วงของชีวิตและความรักนะครับ มันก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่เราจำอยู่บ้าง มันก็คงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอก ทุกคู่แหละ อืม แต่มันก็มีโมเมนต์ดีๆของมันน่ะ ซึ่งมันอาจจะต้องทำให้คุณเอามาทบทวนว่าหากลบกับนี่แล้วว่ามันคุ้มกันหรือเปล่า อืม ยิ่งถ้าคุณไม่อยากออกจากความสัมพันธ์ใดๆความสัมพันธ์หนึ่งด้วยนะ ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ก็อยู่ที่ตัวคุณนะ ต้องบอกก่อนเลย อยู่ที่ตัวคุณนะครับว่า หักลบกบหนี้แล้วมันมันพอมันพอจะชดเชยช่วงเวลาที่ เราแรงกันทั้งคู่ได้หรือเปล่า ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลย Friendship อืม Friendship เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่บางที อืม บางทีอาจจะต้องมองในเรื่องของการที่บางทีเราอยู่กันด้วยแบบ อาจจะคงคงความสัมพันธ์เดิมไว้นะ แต่การอยู่อาจจะเป็นการอยู่การปฏิบัติตัวการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยสำหรับคนมีคู่เนี่ยอาจจะเป็นการที่เหมือนอยู่กับแบบเพื่อนอาจจะสบายใจกว่าไหม ไม่ได้บอกให้เลิกกันนะครับ แต่กำลังจะบอกว่าให้การปฏิบัติตัวมัน มันลดลงมา ลดความคาดหวัง ลดการที่ตึงกับแฟนหรือแม้กระทั่งให้แฟนมาตึงกับเรา อาจจะต้องมีการพูดคุยว่าลดลงหน่อย อืมโอนอ่อนต่อกันหน่อยแล้วให้มันเป็นใช้เวลาในการอยู่ร่วมกันให้มากขึ้น ไม่ต้องขึ้นสุดลงสุดกับเรา แต่ขอให้มันสม่ำเสมอกับเราก็พอ มันอาจจะช่วยเยียวยาในช่วงเดือนกรกฎาคมได้ สำหรับ คนโสดเนาะคนโสดอะอยากให้เป็นเพื่อนไปก่อนนะ ถ้ารู้ว่า ถ้ารู้ว่าหรือเป็นการที่เราไม่มั่นใจว่า เขามีใครหรืออะไรที่ต้องรับผิดชอบอยู่หรือเปล่า เพราะบางคนมันมีในเรื่องของ ครอบครัวเข้ามาด้วย โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นฝั่งคุณพ่อเนาะ เออ อาจจะมีเข้ามาเป็นประเด็นด้วยนะครับ อืม ยูนิคอร์น เอ่อ invite your serendipity เอ่อมันเป็นในเรื่องของการที่บางทีอ่ะเราจะต้อง เรียกว่าไงอ่ะ บางช่วงอาจจะต้องให้ให้เวลาให้คุณค่าให้อะไรกับตัวเองบ้างเนาะคือบางทีมันเหมือนกับว่าเราเราโฟกัสเรื่องของแฟนอะมากเกินไปหน่อยอืมเราโฟกัสช่วงเวลาที่เราใช้เวลากับแฟนอะเยอะเกินไปหน่อยมันก็เลยทำให้คุณอะบางทีอาจจะ ขาดในเรื่องของการดูแลตัวเองไปหรือเปล่า อืม มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าต้องหาเวลากลับมาอยู่กับตัวเองบ้างละ อืม มันหนักเนาะโดเข้าใจ หนักทางความรู้สึกหนักทางการที่ต้องมานั่งแบบ จับจี้จำชัย <laughs> จับจี้จำชัยกับ คนรักหรือแม้กระทั่ง เรากดดันในตัวเราเองว่าแบบอยากทำให้มันดีอะ อยากทำให้มันดีมันใช่สำหรับเราแต่ในเมื่อมันไม่ใช่เวลา อาจจะต้องใช้เวลาเป็นตัวช่วยในบางเรื่องนะครับขอบคุณนะครับสำหรับชาวสิงห์เนาะมีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องของความรักและการใช้ชีวิตนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับโดด้วยเป็นกำลังใจกับโดด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ